สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสมสุดาจงสุขบุญ กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลสิริเวชจังหวัดจันทบุรีค่ะ ขอเชิญคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ระหว่าง 12 ถึง 34 สัปดาห์ เข้าร่วมกิจกรรม MotherClass 2025 ปีนี้มาในธีม Blossoming Bonds of Love สายใยรักที่กำลังเบ่งบาน เตรียมพร้อมคลอดอย่างมั่นใจ ตั้งครรภ์ปลอดภัยลูกน้อยเติบโตแข็งแรงค่ะ ภายในงานคุณพ่อคุณแม่จะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลระหว่างการตั้งครรภ์รวมไปถึงการรับวัคซีนของลูก และผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่มีข้อสงสัยสามารถปรึกษาได้ภายในงานเลยค่ะ งานจะจัดขึ้นในวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 เวลาเที่ยงถึง 5 โมงเย็น ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 10 อาคาร B โรงพยาบาลสิริเวชจังหวัดจันทบุรีค่ะ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัล และสิทธิ์ส่วนลดสูงสุด 10%สำหรับซื้อแพ็กเกจคลอดบุตร และแพ็กเกจวัคซีนลูกรักค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถลงทะเบียนผ่าน QR Code นี้ รับจำนวนจำกัดนะคะ แล้วพบกันค่ะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ